สวัสดีครับผม พบพ้อกับบ่าวพันธุ์อีกแล้วครับผม กับวิถีอยู่ไฮ่อยู่นา หาอยู่หากิน หาแนวกินแล้วครับผม ไปแม่ดูดิ นี่ครับผมใส่ตุ้มกุ้ง ดักเบิดทุกอย่างครับผม อยากไปเบิ่งก็ได้ ถืกบ่ ผมยังได้ยามแต่มื้อเช้าอยู่เด้ครับ สวยมาแล้ว จะมายาม มีไหม โอ้ ปูได้หอยเบิดเลยตัวนี้ ปลาก็ได้ครับผม โอ้ หลายอีกตัวครับ ครับ เบิ่งดี มีแต่กุ้งพร้อมเด้อ ใส่ไปสามหลัง ได้ปูได้กุ้งได้หอย ปลาซิวพร้อม เอา เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานรวมครับผม ยังอีกสองหลังครับ ไรลูกดิกร้อนเหรอ วิ ลูกดิก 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 ลงเล่นน้ำ ไป ครับ หลังที่สองครับ โอ้ หลังที่สอง หลังนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ สู้หลังแรกไม่ได้ครับ นี่หอยปูปลาครับ มุ้งดักกุ้ง หอยปูปลาแหละครับผม กินคนเดียว ยามสองหลังพอมั้งนี่ นี่ครับ หลายเห็นดิ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ แต่บ่ คือสิบ่กู้ขึ้นดอก สองหลังก็พอแล้ว ครับ สิก้อยกินผู้เดียวครับผม กุ้ง กุ้ง นี่ครับ อีกหลังหนึ่งคือสิบ่กู้ลงดอกพุ้น ปูไต่งุ่มอยู่ครับ เดี๋ยวมันสิตายครับ เอาไว้นี่แหละ ก้อยแต่สองหลังนี่ก็พอแห้งแล้ว ได้ครับ ครับ พอก้อยพออันนี้อยู่ได้ครับ กุ้งก็เลย ได้เบิดครับผม ปู หอย กุ้ง ปลา รวมอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ เฮ็ดเมนูก้อย ก้อยกุ้งเต้นครับผม ครับ หลังจากคัดเลือกแยกออกเรียบร้อย นี่ผมสิหมกครับผม หมกกุ้ง หมกปลาซิว ซุมตัวมันตาย ปลา ปูก็ได้ห้าโตครับผม เทิงหอยอีก นี่ครับ ผลงานรวมครับ ใช้ผักกาดเลย ผักกาดดอก ลวกผักแต่ว่ามันครับผม หมกกุ้ง หมกปลาซิว ฮึบ ผม สูตรหมกบ่อกุ้ง หมกบ่อปลาซิวครับ ใส่ผักกาดดอกนำพร้อม ใส่กุ้งเลยครับเนี่ย โอ้ มีหมากกอกก็สิคักครับผม หมากกอกยังได้สุกอยู่ กอกอยู่เถียงบ่เต็มเลย บ่เห็นเป็นหมากเลยครับปีนี้ คือแข็งแท้ ใส่น้ำจักหน่อย ปลาแดกผมก็ใส่เด้อครับ มาเริ่มขึ้นเลยครับผม โอ้ย ลงไปเนาะ เดี๋ยวครับ เสร็จแล้วครับผม หมก นี่ ก้อยกุ้งเต้นคือสิสงบแล้วครับ บัดทีนี้ เอ้า โอ้ย เทบ่ตกจาน หิวข้าวปานนั้นบ่ บู๊ย มาเลยครับเด้อ แดงจึ่งขึ่งอีกแล้ว เอา ครับผม ก็จะได้กินข้าวกันเลย สวัสดีครับผม เปรี้ยวขนาดเลย เด็ดเกินครับผม นี่คือ ได้การครับผม ก้อยกุ้งสดๆ เห็นเลยครับ สดๆ ใครกินได้ ดีครับผม กระเทียม โอ้ จะจ้ำอีกตอนแลงผมเลยครับ อากาศเบ้อ บ่ได้กินดนแล้วครับ ก้อยกุ้ง ให้เด็ดบ่ครับ ใส่บักกอก โอ้ พริกภูเผ็ดอีหลีว่ะ เด็ดครับผม แซ่บๆ โอ้ หน่วยแดงเผ็ดขนาด เดี๋ยวครับผม เยี่ยมอีกแล้ว เมนู 0 บาท เมนูอยู่นำท่งนำไฮ่นำนาครับผม แซ่บ นี่ครับ เวียกมื้อนี้ครับผม สีกร่องมันครับผม สีก ควยเหล็ก สีกเขาได้ครับ เฮ็ดให้อยู่นี่กิน กินข้าวก็มาลุยงานต่อครับผม เฮาสีกแล้วเฮาก็จ้างคนมาเสียหญ้าแล้วครับ เสียเบี้ยหญ้าแฮงหลายอยู่ ปลูกแล้วๆ ฝนก็ตกมาใส่พอดีพอดีครับผม ตาหน่ายครับ กับควยเหล็กเดินตาม กลับรถเลย ถอนออกเลย มันอยู่ใกล้ขอบบ่อนกลับรถครับ เลยต้องถอนออก ครับผม หญ้าก็หลายครับ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ครับ ครับ วิถีเป็นชาวไร่ชาวสวนครับมื้อนี้ เฮ็ด ลองผมเฮ็ดมาแล้ว หญ้าก็หลายครับ พอดีฝนตกนะครับ ปลูกแล้วๆ ฝนตกมาอย่างแรงเลย อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับผม ฝากไปติดตามทางเพจเฟซบุ๊กนำพร้อมนะครับเด้อ บ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม สวัสดีครับ